ให้เขาได้มีความสุขบางคนแค่ขึ้นรถบัสนี่เพื่อนก็ทุกข์เลยนะพขขึ้นครับเาะวัาท่านานั่งตรงนี้ท่านชนขาแขนปาบอกว่าระ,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 ะย้ายที่นั่งเถอะไปตั่งอีกที่เลยคือทําเป็นทุกข์ตลอดและสุภาพสต,ตรีส่วนใหญ่เป็นนะพอทานอาหารกลางวันเสร็จเพื่อนอิน,นมนท้สํสาราญก็นั่งเอบตรวจตำแหน่งเต้านมะจังเพื่อนอินอิ่มมเนี่ยเริ่มเป็นทุกข์แล้วตอนนี้ทั้งวันแลววันนั้นเพราะฉะนั้น พูดอะไรให้คนอื่นก็มีให้มีความสุขให้มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอยากมีความสุขเราก็ต้องมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองเดี๋ยวผมมีเพลงนี้ให้และผมจะส่งดอกไม้ให้กับทุกๆุท่านนะใครร้องดังอายุจะยืนนะครับถ้าใครลุกขึ้นยืนด้วยนะครับเดือนเดือนจะขึ้นตามที่คุณลุกขึ้น เดราะเรืองนี้ครับเราะเรื่อนะครับเรารู้ว่าดอกไม้ไปอยู่ที่ไหนคำนั้นใจทิ่สูกเรีนการอ่านใจ ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะไในดองชูดิ้ี่เข้าอุตส่าห์ชูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทราบว่ากำลังคิดอะไรอยู่เพื่อเราดอมไว้ให้เอาไปเร็วเอาไปเร็วเอาไปเร็๋ยวกินกูกำลังกินธนาคารอะไรอยู่เหรอ พรตสมบูรณ์บอกว่าถ้าใครมีดอกไม้อยู่ในมือเนี่ยทุกนี้ท่านจะให้หนังสือพิเศษคนละสองเล่มถ้าจะ้เป็นฟ้าดักเพื่อนเมื่อกี้เน่ยเอาไปทุกได้เพราะฉะนั้นก็บอกว่าคนเราเนี่ยที่เกิดทุกเนี่ยเกิดจากจินตนาการเเองคิดว่ามันจะเป็นอย่างโน้นคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ที่จริงเราไม่รู้คืออะไรเลย ยังไม่รู้ว่าคืออะไรก็คิดไปเพราะคำพูดของผมแค่บอกว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าดอกไม้อยู่ยที่ใครเพราะน <laughs> ั้นเวลาเราพูดกับคนอื่นนีต้องพูดให้เคลียร์เพราะฉะนั้นคนก็จะคิดไปในแง่ลบตลอดเลยนะ <c oughs> คิดว่าผมจะต้องให้ออกมาเ <c oughs> ต้นต้องออกมาอะไรสักอย่างคือบางคนบอกไม,อไม่เอาไม่เอาอย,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 ย่าไปะปฏิเสธโดยที่ตัวเองยังไม่รู้ว่าคืออะไร โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเนะี่ยเดี๋ยวใครมีดอกไม้อยู่ในมือเลยนะครับก็ไปแสดงตนกันบดรสมบุรณแล้วตอนเลิกนะน่าจะได้รางวัลจริงๆอาจจะได้มาอีกสักห้าดอกนะครับโอเคไม่เป็นไรเอาละเวลาคนอื่นส่งดอกไม้ให้ปกติแล้วเขาจะส่งของที่ดีหรือไม่ดีครับดีแล้วคุณปฏิเสธทำไม เพราะคำพูดของผมแท้ๆเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปหลงคำพูดของใครที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะคนเราเนี่ยสังเกตได้ว่าขณะนี้เนี่ยมองแง่ลบมากกว่าแง่บวกแค่คำพูดของผมว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าอยู่ที่ใครแค่นั้นเองนะครับไม่เอาอีกแล้วถ้าใครส่งดอกไม้ให้แสดงว่าเขามีความรู้สึกที่เราอยากมีความรู้สึกที่ดีทุกวันไหมครับ อยากมีความรู้ส <unless they choose die> <tr ue breathe> ึกที่ดีทุกวันเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะมีความรู้สึกที่ดีได้ครับไปรับดอกไม้ทุกวันเลยครับเช้าก็วิ่งไปตลาดรับดอกไม้หนึ่งดอกเยอะไหวเลยครับไหวไหมไม่ไหวทำยังไงครับที่จะได้ดอกไม้ในใจของเราทุกวันทุกวันปลูกปลูกก็ไม่บานทุกวันครับทำาไงดีครับให้คนอื่นทุกวันเช้าวิ่งไปซื้อตลาดแล้วมาให้คนอื่น แต่ผมจำได้เลยนะที่ไปสมันเนี่ยนะเอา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 อาใจเลี่จะเกิดความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่ดีถ้าเราบัวหวังจากคนอื่นได้ยากความรู้สึกที่ดีต้องสร้างด้วยตัวของเพราะฉะนั้นพอตื่นทับคำแรกที่พูดที่ตื่นต้องพูดเลยพอมองนาฬิกาก็พูดเลยโชคดีได้ตื่นพูดเลย คนเรานอนหลับไปแล้วไม่ได้ตื่นมีไหมการที่เราได้ตื่นเจอวันใหม่ถือว่าเราแต่ขออภัยครับเพราะมีบางคนไม่ได้เอาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับแทนที่จะพูดว่าโชดดาาคดีได้ตื่นพอมองธาฬิกาครับพูดว่าชิบหายสายแล้วเพราะฉะนั้นพอตื่นครับพูดเลยโชคดีได้ตื่นพูดเลยโชคดีได้ตื่นเพราะคนที่ได้ตื่นถือว่า โชคดีที่สุดและได้เจอวันใหม่ถือว่าคุณโชคดีที่สุดแล้วหลังจากที่คุณบอกว่าโชคดีได้ตื่นคุณก็เดินไปเลยหน้ากระจกเดินไปเลยครับเดินไปที่หน้ากระจกแล้วชมตัวเองอุ๊ยหน้าตาดีดีดีกว่านี้ไม่ได้รั้ษสารชมเลยถ้ามันหักก็บอกเฮ้ยตักได้สัดสวยอย่าไปบอกว่าทำไมหน้าตาฉันเป็นอย่างนี้หน้าตาฉันเป็นอย่างนี้ ทำไมดัขนาดนี้ถ้ามันเป็นฝ้าเป็นอะไรเนี่ยบอกเออผ้าขึ้นได้เหมาะนะสองข้างขึ้นเท่ากันเลยว่ะให้มันมีความสุขกับสิ่งที่เรานี่ถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองเวลาไปทำงานเราจะให้บริการประชาชนประชาชนก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลงอย,าอย่าใส่ร้ายตัวเองอย่าโกรธตัวเองอย่าโกรธตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองตั้งแต่ตอนเช้าทุกวันทุกวันทุกวันตื่อพามาพูดว่าโชคดีได้ตื่นแล้วก็ชมสวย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 มากะอย่าใส่ลายตัวเองแล้วเราจะมีความสุขถ้าเราบอกว่าโชคดีได้ตื่นคนที่นอนอยู่กับเราได้ยินเขาก็มีแต่ถ้าบอกชิบหายเ,าเป็นไงเขาก็ไม่มีความสุขนะครับหลังจากนั้นแล้วก็บอกว่า ให้ชมคนอื่นต้องชมคนอื่นให้ได้อย่างน้อยเนี่ยสองคนต่อวันนักสังคมิยะเขาบอกว่าคนเราที่มีชีวิตอยู่ได้เนี่ยต้องมีสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีคนที่มีสิ่งไม่ดีมากกว่าตายไปคนล้วนะครับจ้าบอกว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างไม่ใช่ช่างเขาเถิดครับเจ้าหัวเขายกเลือกเอาส่วนดีที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอาส่วนที่ดีของคนให้ได้ ถ้าเรามองเห็นส่วนดีเราจะให้อภัยเขาเราเห็นส่วนดีเราจะรู้สึกดีกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเรื่อการวันนี้นะครับฝึกเลยครับขอให้ชมคนที่นั่งข้างๆเดี๋ยวนี้เลยครับชมเลยครับชมคนที่นั่งข้างๆเดี๋ยวนี้เลยครับชมเลยครับ